กราบทักทายสบายดีสวัสดีสุผู้สุคนครับ ตอนนี้บ่าวอ้อนอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มีแต่คนไทย ต่างประเทศ ส่วนมากจะเป็นต่างประเทศเยอะมาก ต่างชาติ ต่างชาติเยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 นาฬิกาแล้ว หรือว่า 4 โมงเนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย สวยมากเลย วัดไทยสวยมาก มิน่าล่ะต่างชาติชอบมาจัง สวยมากครับ ต่างชาติเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก ปีนี้คือปีท่องเที่ยวเนาะ การท่องเที่ยวไทยบูม วัดโพธิ์ติดหนึ่งใน วัดโพธิ์ติดหนึ่งในมาแรงของประเทศไทย วัดโพธิ์ วัดพระแก้ว วัดอรุณ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เปิดสอยมะขาม มะขามแป มะขาม โอ้ย
บ่มีหมากเนี่ย
ไปครับ เดิน นักท่องเที่ยวกำลัง มากี่ครั้งก็ไม่เสียใจครับ วัดโพธิ์ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ทุกครั้งเลย ทุกมุมเลยครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยึดครองวัดโพธิ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ชาวจีนมา สวยงามมากครับ องค์พระธาตุ องค์เจดีย์ องค์เจดีย์สวยงามมาก ไปนะ กล้วยไม้สวยๆ ด้วย ต่างชาติใส่ชุดไทย อันนี้น่าจะเป็นชาวจีนเนาะ ใส่ชุดไทยชอบมาก เป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆ ทัวร์ใหญ่ๆ มาลง ต่างชาติชอบมากเลยวัดโพธิ์ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ้านเขาไม่มี บ้านเขาไม่ค่อยมีนะ แต่ประเทศไทยมี เมืองไทยมี เมืองไทยมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลย เมืองไทยมีอะไรมากมายที่โลกไม่มี เลยมาตรงนี้ เห็นไหม เมืองไทย สุดยอด เขามาถ่ายรูปกันสวยๆ ใส่ชุดไทยถ่าย สวยมาก ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจก็มารักษาความปลอดภัยเนาะ นี่คือเมืองไทย วันนี้เยอะจัง วัดโพธิ์ ต้องบอกว่า สุดยอด นักท่องเที่ยว เมืองไทย ติดหนึ่ง ติดอันดับโลกไปแล้วพี่น้อง อันดับโลกไปแล้ว ต่างชาติ ฝรั่ง ฝรั่งบ้านเขาไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเห็น บ้านเขาไม่มีเนาะ ฝรั่งไม่มีวัดมั้ง ถ้ามี มีแต่วัดลาววัดไทยเนาะ ที่นี่คือวัดโพธิ์ วัดโพธิ์เต็มไปด้วยฝรั่งต่างชาติ นักท่องเที่ยวมีทุกสัญชาติเลยครับ บอกเลยว่าสุดยอด บ่าวอ้อนมากี่ครั้งก็ประทับใจทุกครั้งที่วัดโพธิ์ ประทับใจมาก สาวๆ ใส่ชุดไทย สวยงาม ถ้าร้อนก็มีพัดเนาะ พัดเอา เต็มทุกพื้นที่เลยนะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่มุมหนึ่งมุมเดียวครับ เต็มทุกพื้นที่ของวัดโพธิ์ สุดยอด วัดโพธิ์เหรอ วัดโพธิ์ สถาปัตยกรรมสวยมาก ต่างชาติเลยชอบมา เกาหลีก็เยอะนะ แขกเกาหลีก็เยอะ บ้านเขาไม่มีพุทธรูป เต็มทุกมุมทุกที่ เราทะลุออกไปด้านโน้น ด้านโน้นก็เต็มเหมือนกัน เห็นไหมครับ ไม่ได้อวย ผมไม่ได้อวยนะ แต่ว่านี่คือเรื่องจริงของเมืองไทย ทุกพื้นที่ของวัดโพธิ์เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ด้านในเนาะ อันนี้ติดแอร์ เข้าวัด ห้องแอร์ นี่เราจะเดินออกไปด้านนอก แล้วเข้ามาตรงในโบสถ์ เห็นไหม บอกแล้วว่าวัดโพธิ์มีทุกซอกทุกมุมของนักท่องเที่ยว ด้านนี้ยิ่งเยอะ ในโบสถ์ยิ่งเยอะครับ ในโบสถ์ยิ่งเยอะเลยครับ โบสถ์พระนอนเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในเนาะ เยอะมากพี่น้อง อันนี้ขนาดเวลา 4 โมงแล้วนะ 4 โมงเย็นแล้ว ขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะ ยิ่งเยอะอยู่ ด้านในโบสถ์ คนไทยเข้าฟรี ต่างชาติเสียตังค์ครับ นั่นคือต่างชาตินะ เขาจะเดินไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเข้า วัดโพธิ์สุดยอดวัดไทย นี่คือต่างชาติรอซื้อตั๋วเข้าเนาะ เมืองไทย ต่อแถวกัน ต่อแถวกันเข้าครับ ต่อแถวกันเข้าซื้อตั๋วเข้ามาวัดโพธิ์ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง สุดยอดมากเลยครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเกาหลีนะไม่ใช่เกาหลีก็จีนนี่แหละสองชาติ ไม่แน่ใจ ในด้านนอกนะครับไม่ใช่ด้านในถ้าด้านในเยอะกว่านี้ แต่จะพาเข้าไปดูด้านใน พาเข้าไปดูด้านในด้วย ในรอบนอกครับผม รอบนอกวัดนะ
วารานิ
รอบๆโบสถ์ครับ
ปฏิคัน
รอบๆโบสถ์รอบๆพระวิหารนี่แหละครับ
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
รอบๆโบสถ์รอบๆพระวิหาร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี
โอ้
้
ยน้อง
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
โปรดจงรับ ซึ่งสังฆทาน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ
หามุมหามุม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คน
ตลอดกาลนาน
จะเจอไปไหนครับแบ่งๆให้เพื่อนบ้านบ้าง เยอะมาก
ยกมือนะครับ
อันนี้รอเข้าโบสถ์นะ รอเข้าไปดูพระนอนเข้าไปด้านในนะ เรียนคิวกันเข้าไปพระนอน บอกได้เลยว่าสุดยอดวัดโพ เพราะวันนี้เป็นวันเที่ยว วันเที่ยวของ คนจีนเนาะ คนไทยเชื้อสายจีนเป็นวันเที่ยวด้วยครับ เต็ม มีเยอะมากวันนี้ อิ่มอกอิ่มใจ มีที่ให้ทำบุญด้วยนะ มีแล้วให้ทำที่ให้เราทำบุญได้ ด้านนอก เราจะพาเข้าไปด้านในอยู่ ให้ดูด้านนอกก่อนเนาะ เอาแค่ด้านนอกนี่ก็ปังแล้ว มาดูมังกรทองครับปีมังกรทอง
ผู้แปดปี8
เนาะ
ปีความรู้สึกอะไรดีๆเข้ามาครับค้าขายร่ำรวย
ตีคลองก่อน
ลูกค้าตึงนะ เงินไหลทองไหลมา พอมีเงินก็ไปซื้อทองครับทองก็เข้ามา แต่ถ้ามีเงินแล้วไม่ซื้อทองทองไม่เข้านะ
ชื่อเสียงโด่งดังบอกว่า
ก็ไปซื้อมาก่อน แต่มีเงินแล้วเดี๋ยวก็ซื้อได้นะ
อันนี้คือทำบุญหยอดน้ำตะเกียงเนาะ
ไม่บาทก็ดีเท่าไหร่
เติมน้ำมันตะเกียง สุดยอดเลย
20,000 กว่าบาท6 บาทตัวอะไรบ้างแบบนี้นะ มี เก็บไว้ไว้เยอะ มันลงยากนะขึ้นแล้วไม่ค่อยอยากจะลงนะ
เยอะมากเลย แทบจะไม่มีที่เดินเลยนะ
อนาคตตอนละแสนอาจจะเป็นได้นะเก็บไว้หลายปี ปีนี้ปีมังกรทองนั้นให้สะสมทองกันไว้นะครับ
ปีมังกรทองครับ
มาแก้ชงนะเดี๋ยวทองจะเข้ามาฮะเดี๋ยวเงินจะมาก่อนนะ แล้วก็ไปซื้อทองมาเก็บไว้นะ
มังกรทอง ปีมังกรทองครับผม เฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อพี่น้อง
แต่อย่าลืมนะทำบุญกับเบื้องเลยนะครับ บางทีบ้านเนี่ย
น้ำจับ
มันร้อนเหลือเกินนะทำบุญกระเบื้องกลับไปบ้านเย็นร่มเย็นเป็นสุขนะ
สุดยอดสุดยอดวันนี้สุดยอดมากเลยวัดโพ
เพราะอานิสงส์ของทำบุญด้วยกระเบื้องนะทำให้
วัดโพสุดยอดมากเลย
ที่บ้านก่อนร้อนมาบ่อยแต่นี้พอทำบุญกลับไปอ้าว
แต่ผมคงจะไม่ได้เข้านะเพราะว่าด้านในคนเต็มมากเลย
ทุกคนปองดองดี นะไม่รู้
แน่นมาก เนาะ
ว่า
ดูรอบนอกเอา
เรา
แต่อยากรู้ว่าด้านในแน่นขนาดไหน ดูรอบๆเอารอบๆเอาก็รู้เนาะ โอ้ ปังมากวัดโพ
เรื่องที่เรา
ไปแล้วครับขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ
เสร็จแล้วโยมตักน้ำที่ใน
มาดูแต่ต้นจนจบเด้อ มีการพรมน้ำมนต์ด้วยนะครับ
เมื่อเสร็จแล้วโยมออกนอกศาลาแล้วชุดต่อไปจะโยมที่เข้ามานะครับ
พรมน้ำมนต์ก่อน
เดินบ้านเลย
พรมน้ำมนต์ก่อนครับ ถูก พรมน้ำมนต์จ้าเรียบร้อยแล้ว พรมน้ำมนต์วัดโพ200 ปี
เชิญเลยครับโยมที่นำสังฆทานไปแล้วนั่งแถวที่สองได้เลยครับ
นี่คือทางเข้านะครับทางเข้าไปทางด้านใน ดูเอาครับว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลย
ดูสินแส อย่าลืมนะ
โอ้
ขออีกสักสองท่านนะครับ
ที่ก็ชื่อโตอย่าง
เยอะมาก จะไม่มีที่เดินแล้วนะครับ ตอนนี้ จะไม่มีที่เดินแล้ว ดูเอาครับวัดโพ
ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับพนมมือท่องนะโมสามจบพร้อมกัน
ด้านในไม่มี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แทบจะเดินไม่ได้แล้วครับด้านในในด้านนอกนะ ด้านนอกครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บ๊ายบายจ้า
อะระหะโตสัมมา